สวัสดีจ้ามาเจอกับ บ้านน้องนะจ๊ะเหมือนเก่าเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็น้องก็เวียนมากินแกงหน่อไม้ดองอยู่แล้วนะจ๊ะ ไปได้ปลากดมาเลยจ้ะ ก็เลยจะมาแกงใส่หน่อไม้ดองกันเนาะจ้ะเนาะ ก็ไม่ได้กินแกงนี่มานะมาพอสมควรแล้วก็เลยกลับมาแกงใหม่ วนมากินอีกจ้ะ เครื่องแกงก็แล้วแต่สไตล์บ้านใครบ้านมันเด้อบ้านน้องนี่ก็ น้องจะโขลกใส่แต่ตะไคร้กับพริก หอมแดงกระเทียมน้องจะไม่ใส่เพราะของน้องน้องจะแยกมาอย่างนี้นะจ๊ะเนาะ ที่จริงถ้าโขลกจริงก็ ตะไคร้ หอมแดงกระเทียมเนาะจ้ะเนาะ นี้ก็แล้วแต่ชอบใครชอบมันเด้อจ้ะเด้อ ก็มีเกลือแล้วก็มีรสดี ก็วันนี้ก็จะใส่ชูรสนิดหน่อย มีปลาร้าต้มแล้วเนาะจ้ะเนี่ย พริกตำนี่น้องตำใส่แต่ตะไคร้แล้วก็ทำเป็นชิ้นใส่ด้วยค่ะ เพราะว่า ปลากดนี่มันจะคาวเนาะจ้ะเนาะก็จะเน้น ใบมะกรูดกับนี่ใส่เนาะจ้ะเนาะ เพราะปลาน้ำจืดเขาจะคาวอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ค่อยมาลงมือทำกันเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็จับกล้องเองจะถ่ายเอง ก็เป็นคลิปแรกที่เพิ่งได้ทำเพราะว่าไปงานขาวดำเพิ่งกลับมาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยลงมือทำรอหม้อเดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะ หม้อก็ร้อนแล้วเนาะจ้ะไม่ต้องเดือดมากก็ได้เนาะจ้ะน้องก็จะใส่ปลาร้าลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ปลาร้านี่แล้วแต่คนชอบใส่มากใส่น้อยเนาะจ้ะถ้าเป็นคนออกไทยๆหน่อยก็ใส่พอมันมีกลิ่นก็ได้เนาะจ้ะรสดีกับเกลือชูรส น้องก็จะใส่พริกไปเนาะจ้ะ เพราะบ้านน้องก็กินเผ็ดตามหลักเขาบอกว่าแกงหน่อไม้ไม่ต้องใส่พริกเยอะก็ได้เพราะหน่อไม้เขามันร้อนนะจ๊ะ หน่อไม้นี่เป็นประเภทว่าจัดไว้ประเภทเป็น คือร้อนเขาใช้คำว่าร้อนนะจ๊ะเนาะ น้องก็จะใส่หน่อไม้เลยไปก่อนปลาใส่ทีหลังเนาะจ๊ะเนาะ น้องก็จะใส่หอมแดงลงไปนะจ๊ะเนาะ ก็จะเพิ่มตะไคร้ชิ้นลงไปจ้ะเพราะว่า ปลากดนี้เขาเป็นปลาน้ำจืดเขาจะขาวเนาะจ๊ะเนาะ ใบมะกรูดบางคนก็ใส่จนหม้อจะสุกน้องก็จะใส่เลยเด้อจ้ะเพราะว่า กันคาวเนาะจ้ะเนาะ สไตล์บ้านน้องก็จะแบบนี้เด้อจ้ะอย่าว่ากันทำง่ายๆสไตล์บ้านๆเนาะจ้ะเนาะ จับกล้องเองมันไม่มีที่ตั้งกล้องเนาะจ้ะ ก็จะเหลือปลากับ ใบบังรักหรือผักอีตูเฮาเนี่ยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวให้มันหม้อมันเดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะ หน่อไม้ดองน้องสะใภ้ก็ให้มาจากเพชรบูรณ์นะจ๊ะ เข้าไปบ้านมาก็ให้มา2 กระปุกก็เลยมาแกง เดี๋ยวปิดฝาให้หม้อมันเดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะ สถานที่มันแคบจ้ะมันตั้งใส่ ขากล้องไม่ได้จ้ะก็เลยถือเอา เดี๋ยวถ้าหม้อเดือดมากๆเราก็มาใส่ปลาแล้วก็มาใส่ใบมังลักนะจ๊ะเนาะก็คือ เสร็จ หม้อแกงก็เดือดแล้วเนาะจ๊ะเนาะน้องก็จะมาใส่ปลานี่จ้ะ ปลากดจ้ะ ใส่ปลาเรียบร้อยเพราะว่าปลานี่มันสุกไปนะจ๊ะปลากดมันสุกไปปลากดมันสุกไวได้จ้ะเด้อนี่ <laughs> กะเวียนมากินอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ อาจจะพูดวกไปวกมาต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อในแกงน้องนี่กะ ใส่ปลาลงไปแล้วอีกเดี๋ยวให้สุกสักหน่อยนึงก็มาใส่ ใบแมงลักนะจ๊ะมาใส่ผักอีตูเนาะ อันนี้ก็อุ่นข้าวเหนียวจ้ะ <laughs> กินกับแกงนี่แหละ เมื่อวานไปตลาดได้มาโลหนึ่งมีแต่ตัวงามๆก็เลยซื้อมาก็แรกว่าจะนึ่งใส่ผักด้วยจ้ะก็มีหน่อไม้ดองอยู่ก็ทำกินสักหน่อย เดี๋ยวก็มาใส่ใบบังลักกันเนาะจ้ะเนาะ จ้ะแกงหน่อไม้ดองน้องกับปลากดก็สุกแล้วนะจ๊ะเนาะน้องก็จะมาใส่ใบบังลักนะจ๊ะ เผื่อดูถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หน่อยเด้อจ้ะจะกดแชร์ให้ก็ได้ค่ะ ขอบพระคุณ FC เก่า FC ใหม่ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้นะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อ น้องกับพี่นิกรก็จะตามไปให้กำลังใจอยู่จ้ะ คลิปนี้ก็กับข้าวง่ายๆสไตล์บ้านๆ คนมากินหน่อแกงหน่อไม้ดองใส่กับ ปลากดเนาะจ้ะเนาะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมให้สวัสดีค่ะ